สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้ในเกมที่ชื่อว่า Zombie Hunter 2 นั่นเองนะครับสำหรับในภาคนี้นะครับหลังจากที่ภาคแรกได้การยอมรับเป็นอย่างดีมีผู้เล่นมากกว่า 50 ล้านดาวน์โหลดกันไปแล้วนั่นเองนะครับก็จะได้ทำการออกในภาคที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมเนื้อเรื่องที่ทางค่ายเกมนะครับกำหนดเนื้อเรื่องมาให้เราเล่นนั่นเองผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะว่าตัวเนื้อเรื่องของตัวเกมจะเป็นยังไงกันบ้างในภาคที่ 2 นั่นเองผู้ชมครับ คือเรามีหน้าที่ทำการจัดการพวกซอมบี้อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่ของตัวเกมนะครับจะเป็นการ fix มาจากทางค่ายเกมเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับว่าจะให้เราเล่นอะไรบ้าง อ่ะซูมเข้าไปอีก ไม่โดนครับ นี่ นี่ นี่คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ fix ที่เป็น FPS ที่แบบเนื้อเรื่องแล้วก็ fix มานะครับมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับมีไททันเดินไปเดินมา <laughs> มันไททันใช่ไหม มีตัวละครที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เดินไปเดินมาอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ Zombie Hunter 2 นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวการเกิดขึ้นนะครับการต่อสู้กับซอมบี้ในภาคที่ 2 นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นเหตุการณ์สำคัญนะคือตัวเกมนี้นะครับต้องบอกกันอย่างนี้นะคือณตอนนี้ตัวเกมก็ยังเป็นตัวเบต้านะครับยังไม่ได้แบบเปิดให้บริการแบบจัดเต็มนะ ไปครับลุยกันต่อ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
สุนมาขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องค่อยๆแตะแล้วท่านผู้ชมครับ กระสุนแม่งหมดง่ายเกินไปนะเราแบบเอารัวๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ โอ้โหแล้วเพื่อนแม่ง ยิงเบาๆ เพื่อนยิงเบาๆ ก็ต้องเป็นหน้าที่เรานะครับคือบริหารกระสุนดีๆนะ โคตรเฟลเลยนะให้กระสุนมาแบบจำกัดมาก reload นะครับ ผ่านแล้วนะครับ คือมันจะเล่นแบบนี้ที่เป็นตัวเนื้อเรื่องที่เป็น chapter นะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้แล้วก็ทำการสตาร์ทแล้วก็ไปเล่นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องถัดไปเลย นี่มาแล้วท่านผู้ชมครับเราจะมาต่อกันในส่วนของตัวเนื้อเรื่องของตัวเกมนั่นเองนะครับนะ ด่านนี้นะครับหรือว่าในส่วนของตัวเนื้อเรื่องตรงนี้เราได้เล่น sniper นะครับแน่นอนแบบนี้เราก็ต้องยิงถังน้ำมัน เรียบร้อยนะ ปุ้ม ปัง ทำไมเสียงมัน delay เนาะ เขาเรียกอะไรนะกดยิงไปแล้วนะครับเสียงเพิ่งมา เสียงเพิ่งมา ตูม ซ้ำซ้ำซ้ำเรียบร้อยครับเคลื่อนที่ภาพกราฟิกในเกมโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะไม่ได้แย่นะครับดูดีใช้ได้อยู่นะโอ้ my god ซอมบี้อย่างเยอะเลย จุดประกายไฟ เรียบร้อย ซ้ำไป เรียบร้อยครับ ผ่านแบบ easy มาครับท่านผู้ชมครับมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับเริ่มมีซอมบี้ซอมบี้อ้วนที่ผมชอบเรียกนะเป็นซอมบี้ตัวใหญ่ มากันอีกแล้วนั่นเองนะครับนะ บริหารกระสุนดีๆด้วยนะ ทำการเล็งกัน พี่บิ๊กเบิ้มมาว่ะ โอเค บิ๊กเบิ้มมา โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย มาบิ๊กเบิ้มมาแล้ว นี่ครับบิ๊กเบิ้มมา ตูมเข้าไปครับเรียบร้อยบิ๊กเบิ้มมา โอเค คือกระสุนนี้ถ้าหมดเนี่ยมันก็ยังมีให้เรากดใช้นะแต่ว่าพอมากๆไปแล้วนะครับมันจะไม่มีเนาะ มันจำกัดกระสุนด้วยเนาะ เกมมันดีนะครับนะแต่จะมีข้อเสียตรงนี้แหละเนาะ มาต่อครับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่รู้นะครับเรามาอยู่ตรงนี้อีกแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดินคือถ้ามันแบบได้บังคับเองมันก็อาจจะไม่ได้ feel แบบการมองเห็นอะไรแบบนี้นะครับผู้ชม ปัง เรียบร้อยไปเคลื่อนที่ต่อนายไปกันต่อ ออกมาแล้วออกมาแล้วจ้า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  โอ้โห เฮ้ยเกินไปลูกพี่ มันเดินเข้ามาเกินไปแล้ว โอเคเรียบร้อยเรียบโอ้ my god เยอะไป เยอะไป ขอรัวๆหน่อย เรียบร้อย โอเค มา นี่ นี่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  เฮ้ยมีด้านหลังด้วยว่ะ ผมทีนี้นะครับเมื่อถ้าเราเล่นไม่ผ่านในตัว mission เมื่อกี้นะครับมันจะมี mission เสริมนะครับ ให้เราทำการเก็บพวก coin ต่างๆในเกมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเพื่อทำการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆภายในเกมเนาะ อันนี้จะเป็นด่านที่แบบเราจะได้พวกเงินต่างๆภายในเกมเพื่ออัปเกรดอาวุธต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระสุนนะครับ magazine ต่างๆหรือแม้กระทั่งพวกในส่วนของตัวพวกโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาลุยกันต่อนะครับผมคือก่อนหน้านี้นะครับเราทำการ พ่ายแพ้ไปนั่นเองนะครับทีนี้เราทำการอัปเกรดในส่วนของตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมมาแล้วนะครับหวังว่ารอบนี้จะผ่านนั่นเองท่านผู้ชมครับในส่วนของตัว Story อันนี้นะครับนะเดี๋ยวลองดูนะ โอ้ยอันนี้คือแบบ รุนแรงขึ้นเยอะเลยนะครับนะเพราะว่าเราทำการ อัปเกรดมานะครับน่าจะพอไหวนะ คิดว่าน่าจะพอไหวนะครับ เพราะว่าดูแบบ รุนแรงกว่าเดิม อย่างมากก็2นัดอะไรประมาณนี้นะ หวังว่าน่าจะไปได้นะครับ โอเค โอเค น่าจะไหวนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยว reload ก่อน โอ้โห เยอะๆไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย รอดว่ะท่านผู้ชม คือมันต้องทำการไปฟาร์มด่านอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเก็บตัวทรัพยากรที่เป็นเงินนะครับ ทำการอัปเกรดนะครับนะ ถึงจะสามารถผ่านตัวนี้ไปได้ เรามาต่อกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวละครก็ทำการวิ่งมาตรงนี้นะ โอ้โห เรียบร้อยไป เรียบร้อยไป มีอะไรอีกไหม พอเป็นแบบนี้นะครับ จะใช้สไนเนาะ ทำการช่วยนะครับ ในส่วนของตัวเพื่อนร่วมทีมของเราเนาะ หรือไม่ก็ เป็นพวกแบบ พลเมืองดีอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวจัดการกัน กำลังวิ่งมาครับ นี่ครับ หมดยัง ทางซ้ายอีก เรียบร้อย ทางขวาครับ นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่นี้ แล้วก็อยู่ทางด้านขวาตัวนี้ เรียบร้อยไหม ออกมาตัวนี้อีก โอ้โห เดี๋ยวด้านบนอีก อันนี้คือถ้าไม่อัปเกรดไอตัวเขาเรียกอะไรนะ อุปกรณ์เสริมต่างๆของตัวเกมมานะครับ ไม่น่าจะผ่านนะ ทีนี้นะครับ เราก็มันจะมีเกี่ยวกับตัวระบบการสร้างในส่วนของตัวที่เป็น shelter หลักเกี่ยวกับตัวเมืองหรืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะสร้างตึกมี Factory อะไรเพิ่มเติมนะครับ การเล่นของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่อง Story ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโซน 1 โซน 2 โซน 3 โซน 4 นะครับ ในการเล่นแต่ละครั้งนะครับ แนะนำให้ทำการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับนะ แล้วก็ดูพวกในส่วนของตัวค่าพลังพื้นฐานด้วยนะครับ ว่าไหวหรือเปล่านะครับ เกมตัวนี้มันจะอิงกับค่าพลังโจมตีอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจเกมตัวนี้นะครับ อยากจะลองเล่นก่อนที่ตัวเกมจะเป็นเวอร์ชั่นเต็มนะครับ ก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ